เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆราคาไม่แพงอีกแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันทุกวันครับคลิปนี้เป็นบ้านสวนในเมืองครับทำเลดีมากๆครับ ใกล้กับห้างใกล้กับเทศบาลนะครับการเดินทางไปห้างไปเทศบาลแค่ประมาณสิบโลเท่านั้นนะครับประมาณประมาณนะครับเดินทางไปเดอะมอลล์แค่สิบห้ากิโลนะครับห่างไทยวัสดุหกกิโลโฮมโปรแปดกิโลเซฟวันสิบกิโลใกล้กับโรงเรียนบึงสาลีครับใกล้กับเทศบาลพุทราครับ อยู่ตรงข้ามกับเทศบาลพุทราเลยนะครับเนื้อที่ตัวบ้านมีหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดตารางวาครับ ตัวบ้านมีสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวครับ มีมะม่วงให้ด้วยครับแถมมะม่วงมาได้สองต้นครับมีชมพู่พร้อมกินอีกหนึ่งต้น แล้วก็ขายต่ำกว่าราคาประเมินด้วยนะครับหลังนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ผู้ขายยินดีดำเนินการเรื่องเอกสารให้จนถึงวันโอนเลยนะครับและก็ยังมีบริการพายื่นกู้ให้ฟรีด้วยครับ พิกัดที่ดินนะครับอยู่ตรงข้ามเทศบาลพุทราอยู่นครราชสีมาครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับจะนัดดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อกันเข้าไปได้ครับตัวบ้านมีรั้วรอบขอบชิดพื้นที่กว้างขวางครับ มีพื้นที่ปลูกต้นไม้ทำสวนต่อเติมสร้างอาคารได้อีกเยอะมากๆเลยนะครับ พื้นที่โล่งๆครับ มีรั้วรอบขอบชิดอยู่ในเมืองอยู่ในเขตเทศบาลครับ ภายในตัวบ้านก็สวยสะอาด นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับเบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับเพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ